สวัสดีครับ อาจารย์นพดลชูเศรษฐ์สาขาการจัดการ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ทิพยสุดาจันเกื้อจากสาขาการตลาดค่ะ เราทั้งสองคนมาจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตร นักการตลาดออนไลน์ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ในสังคมที่โลกออนไลน์กำลังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อออนไลน์ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อเราในทุกขณะ ซึ่งถูกนำไปใช้ประโยชน์ของกลุ่มในทุกสาขาอาชีพ โดยเฉพาะนักการตลาดออนไลน์ การตลาดยุคดิจิตัลไม่ใช่แค่เรื่องออนไลน์ แต่เราต้องทำให้เป็นออนไลน์ ซึ่งนักการตลาดจะเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค
สิ่งที่สำคัญสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ การเข้าใจพฤติกรรมเชิงดิจิทัลของนักท่องเที่ยวอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเช่นเดียวกันกับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ในการทำการตลาดในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จึงส่งผลให้นักท่องเที่ยว มีความสะดวกสบาย และสามารถสนับสนุนผู้ประกอบการเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวได้
หลักสูตรนักการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จะศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด โดยการพยากรณ์แนวโน้มทางการตลาดในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พร้อมทั้งมีทักษะการบริหารเครื่องมือทางการตลาด การวางแผนกลยุทธ์ สร้างเนื้อหาออนไลน์ กลยุทธ์การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังต้องเข้าใจพื้นฐานการขายสินค้าและบริการ ตลอดจนเข้าใจพื้นฐานกฎหมายเบื้องต้นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยสกุลเงินดิจิทัล
สำหรับวัตถุประสงค์ของคนที่จะมาเป็นนักการตลาดออนไลน์ 1. ผู้เรียนจะต้องเข้าใจสถานการณ์ทางการตลาดในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 2. ผู้เรียนจะต้องเข้าใจพื้นฐานการขายสินค้าและบริการ โดยอยู่บนพื้นฐานกฎหมายเบื้องต้น ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยสกุลเงินดิจิทัล 3. ผู้เรียนสามารถใช้เครื่องมือทางการตลาดในการวางแผนการสร้างเนื้อหาออนไลน์ 4. ผู้เรียนสามารถวางแผนกลยุทธ์ด้านการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และ 5. ผู้เรียนสามารถพัฒนาเป็นนักการตลาดออนไลน์ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้ค่ะ
ซึ่งหลักสูตรนักการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มีจำนวน 10 หน่วยชั่วโมงการเรียนรู้ครับ
พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกันในบทเรียนถัดไปได้เลยค่ะ